ยกสิพาไปทบทวนความหลัง
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่อน intro อ่าท่อนโซโล่นะครับ เพลงเด๋อเดี่ยงด่างนะครับ ของลำไยนะครับ เพลงนี้ก็เล่นเร็วมากนะครับผม ก็จะเป็นเสียงพิณล้วนๆเลยนะครับ ก็เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับผม จะใช้คาโป้นะครับ จับที่ช่องสองนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใช้คาโป้พาดที่ช่องสองก่อนนะครับ คาโป้นะครับพาดที่ช่องสองนะครับ แล้วก็ดีดสายหนึ่งนะครับสองทีนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ สายสองนะครับช่องห้า นะครับ นะครับสายสองช่องห้า แล้วก็สายหนึ่ง สอง สองทีเหมือนเดิมครับ แล้วก็สายหนึ่งช่องห้านะครับ แล้วก็ปล่อยสายเปล่า แล้วก็สายสองช่องห้า แล้วก็ลงมาที่สายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ สายเปล่า อ่าเล่นช้าๆให้ดูนะครับ อ่านะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งช่องห้าก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยสายเปล่า แล้วก็ hammer on สายสองนะครับ ช่องห้ามาช่องเจ็ด แล้วก็เล่นสายหนึ่งนะครับ ช่องห้ามาช่องเจ็ด แล้วก็ปล่อยสายเปล่า อ่า ช้าๆนะครับ อ่านะครับ ก็ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปจะเป็นท่อนเข้าเข้าท่อนท่อนเร็วแล้วนะครับผม ก็ ช้าๆนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับ เล่นที่สายหนึ่งช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็มาช่องห้า แล้วก็ปล่อย แล้วก็ กลับมาที่ช่องเจ็ด แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาที่ช่องห้า แล้วก็มาที่ช่องเจ็ด แล้วก็ปล่อยอ่านะครับ ดูช้าๆนะครับ อ่านะครับ นี่คือ pattern แรกนะครับ pattern ต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องเก้านะครับ สายหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็ปล่อยสายเปล่านะครับ แล้วก็มาที่ช่องเก้า แล้วก็ปล่อยสายหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็ไปที่ช่องเก้านะครับ แล้วก็ปล่อยสายเปล่านะครับ อ่าสังเกตว่าการเล่นจะเล่นคล้ายกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเลื่อนแค่เลื่อน pattern เปลี่ยน pattern นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ดูช้าๆใหม่นะครับ อ่านะครับ pattern ต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบสองนะครับ สายหนึ่ง แล้วก็มาที่ช่องเก้า แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาที่ช่องสิบสอง นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ช่องเก้านะครับ ช่องสิบสอง แล้วก็มาที่ช่องสิบสี่ รัวปิกนะครับ อ่า ผมจะเล่นรวมกันทุก pattern นะครับ ไหลเข้ามานะครับ ให้หมดนะครับ ให้ดูนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบหกนะครับ รัวปิกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบสี่นะครับ สายหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ช่องสิบหกนะครับ แล้วก็กลับไปที่ช่องสิบสี่ แล้วก็มาที่ช่องสิบสอง แล้วก็ไปที่ช่องสิบสี่ แล้วก็ไปที่ช่องสิบหก แล้วก็มาที่ช่องสิบสอง แล้วก็มาจบที่ช่องสิบสี่นะครับ อ่า เล่นช้าๆรวมกันนะครับ รัวปีกมาก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ จบ pattern แรกนะครับ pattern ต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบหกก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ช่องสิบสี่นะครับ แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบสี่ แล้วก็ช่องสิบหก กลับมาที่ช่องสิบสอง แล้วก็จบที่ช่องสิบสี่นะครับ เล่นรวมกันนะครับ นะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบหกนะครับ แล้วก็มาที่ช่องสิบสี่ แล้วก็กลับไปที่สิบหก นะครับ ช้าๆนะครับ อ่าต่อไปนะครับเล่นรวมกันก็ก็จะได้แบบนี้ครับ นะครับ อ่าถึงตรงนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับผม จะเป็นการเล่น Hammer on นะครับ Hammer on นะครับ Hammer on จากสิบสองนะครับช่องสิบสองนะครับ มาช่องสิบหก สิบหกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ Hammer on อีกนะครับมาที่ช่องสิบสี่นะครับ อ่าเล่นรวมกันนะครับ แล้วก็ Hammer on มาที่ช่องสิบหกอีกนะครับ แล้วก็ Hammer on ลงสิบสี่อีก อ่า เล่นช้าๆรวมกันนะครับ นะครับ จะเล่น ประมาณ สองรอบนะครับรอบที่สามก็จะเปลี่ยนไป ไป pattern ใหม่นะครับดูช้าๆใหม่นะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ อ่าพอมาจบตรงนี้แล้วก็ นะฮะ นะครับ พอมาจบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ช่องเก้านะครับ ยังยังอยู่ที่สายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ช่องสิบสี่นะครับ แล้วก็มาที่ช่องสิบสอง กลับไปที่สิบสี่ แล้วก็ปล่อยมาที่ช่องเก้า อ่า เล่นช้าๆนะครับ แล้วก็มาที่ช่อง สิบสอง ครับ แล้วก็ hammer on มาที่จาก สิบสอง มา สิบสี่ นะครับ สามทีนะครับ อ่า เล่นรวมกันช้าๆให้ดูอีกรอบนะครับ นะครับ รัวปิกส่งท้ายด้วยนะครับ อ่า ก็จบท่อน intro นะครับผม เอ่อ ท่อนโซโล่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ จะมีคลิปเพลงที่น่าสนใจนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ มีเพลงไหนที่อยากให้ผมมานำเสนอนะครับ ก็เขียนไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็แนะนำให้ฝึกช้าๆก่อนนะครับ เพราะว่าเพลงนี้บีทค่อนข้างเร็วนะครับผม หวังว่าทุกคนคงเล่นได้นะครับผม ขอบคุณครับ